สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุดทัศเทพพวลารามกรุงเทพมหาคนครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านท่าคุณประเทศปฏิพานวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุดทัศเทพพวลารามในตอนวาจาทอนจิตใจนำเสนอเป็นตอนที่23นะคะก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธสหทยสะสะทิสีวาจาติอีณโอกาสบัดนี้อาตมภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาอธิบายบาลีคาถาที่ได้อัญเชิญมาว่าหทัยสะสะทิสีวาจา วาจาเป็นเครื่องสะท้อนจิตใจทั้งนี้เพื่อท่านทั้งหลายได้สํำรวจตรวจดูวาจาที่เราเปล่งออกไปหรือวาจาที่ใครเขาเปล่งมาสู่หูของเราว่าสะท้อนคุณธรรมหรือสะท้อนอาธรรมสะท้อนความสุภาพหรือสะท้อนความกักขระหยาบคายว่าสะท้อนอความเสียสละหรือความโลภ ทุกอย่างมาสะท้อนทางนั้นวจิกรรมเนี่ยวจิกรรมเนี่ยให้ผลเร็วยาวนานถ้าดีก็ให้ผลดีเร็วฉับพลันทันทีถ้าเปลงวาจาไม่ดีวจิกรรมเนี่ยให้ผลได้ไม่ดีทันทีทุกวันนี้ท่านทลายก็คงเห็นใช่ไหมฮะว่าวจิกรรมเนี่ยมันให้ผล ถได้กล่าวเสมอๆในคำโครงโลกนิติว่าปากเป็นเอกเลขตั้งเป็นโทเพราะพูดดูดดวงมโนแน่นได้ร้อยรักหักโมโหว,วักหาลาบวักรวยแห่หรืออาจพูดเพื่อให้ปากเย้ฝันยืนกราบยาณีเขาว่าอย่างนั้นถ้าประนาบเตือนไม่งั้น ปากเป็นที่หนึ่งเลขยังเป็นที่สองคือวิชาการที่สามเพราะว่าไอาการเขียนด้วยปากกามันมาทีหลังปากพูดปากกามันมาทีหลังปากพูดปากามันเขียนช้าน้ำมึกมันช้ากว่าน้ำลายนะกวราน้ำมันจะถูกการกรองออกมาเนี่ยช้ากว่าน้ำลายเพราะฉะนั้นอัตมาจะบอกว่าพูดด้วยปากของตนให้คนเขาศรัทธา เขียนรละเซ็นแลยปากกายให้คนเขาเชื่อถือมันจะที่ปากสองปากนี่แหละเพราะอะไรเพราะพูดดูดดวงมัโนแน่นได้พูดดวงใจแน่นแฟนกันได้แน่นแฟนหมายความว่าเรากับเขาไม่รักกันพูดให้มันรักกันแนบแนนก็ได้เขาพูดเขาให้เราให้เรารักเขาก็ได้ให้แน่นแฟนก็นได้ น่นจาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ได้ถึงได้มาเป็นคู่ครองกันมาเป็นเพื่อนกันมาทํางานร่วมกันแล้วมาทีมันมีรอยปริพูดเดี๋ยวเดียวมันก็สนประสานกันแล้วแล้วพูดให้มันสมัคคีก็ได้พูดให้คนทั้งประเทศมันสมัคคีก็ได้ท่านคิดดูว่าฮิตเลอร์สั่งคนไปตายได้เนี่ยเขาพูดยังไงในทางตรงกันข้ามพูดให้คนแตกแยกเขาเยอะ ีเจาะปากมาพูดกันไม่ได้ฝึกหรอกนั่นแหละเป็นผล,ลกรรมเราสำราญยิ่งออกสื่อยิ่งแสดงถึงจิตใจเป็นอย่างไรคุณธรรมในตัวเองเป็นอย่างไรพูดทำไมพูดให้มันแตกแยกกันมีแต่เขาพูดให้สมัครคีดีกันแย่จะพูดอะไรเรื่องของเราก็พูดเรื่องของเราไป อธิบายของเราไปอาตมาอยาจะพูดแล้วก็อาอตมาอาตมาก็พูดไปอธิบายของอาตมาไปทําหน้าที่ไปเพราะมันสะท้อนใจเราแล้วยิมมาบันทึกรายการอย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นรายการสอนมันก็ามาคุยๆกันท่านสอนท่านมากก็ไม่ดีเพราะว่าท่านอาจาจรย์สุเออพระมาสอนพระก็ไม่ได้ทําหน้าที่สอนอะไรหรอกท่าน มาคุยคุยผลดีผลเสียออคุยถึงความเสื่อมการพัฒนาแล้วคุยถึงมรรคผลนิพพานคุยถึงความระง,งับดับกิเลสระง,งับกิเลสดับกิเลสดังนั้นจะต้องฝึกพูดอดุโด,ดมโนโนแน่นได้คำบางคำเลยพระทท่านท่านไปอ่านพระไพบูลเถอะ นขาสอนน่พระพัมณีไม่ได้เป่าปีนะปีพระพันเมณีคือปากสุทนทรพูดท่านหมายถึงปากระหว่างนักรบคือศรีสุวรรณกับพระพัมณีเนี่ยดูสิท่านเขามาที่การเจริญสัมพันธไมตรีไม่ใช่นั่นแล้วอักรษรศาสตร์มันจะไม่เกิดขึ้นอักรษรศาสตร์คืออะไรท่านคือปากนี่ไงแต่พื่เอินเขียนด้วยเพ่เอินเขียนด้วยปากกาศัพทศสำเนียงกับศัพท์สำนวน สัพทะสำเนียงคือเสียงพูดมันมันต้องดีกว่าสัพทะสำนวนแต่คนเวลาเขียนสัพทะสำนวนในการเจราจาเนี่ยต้องเอามาประสานกันกระส่งทูดในปากพูดเป็นอะไรเป็นทูตานุทูตเป็นราชาทูตเป็นเอกอัครเป็นเอกอัครราชาทูตไม่ใช่พูดแล้วเป็นไอคีทูต พูกขี้ทูประทมัยอ่ะไประโยชน์สัพทัเนียต้องหัดอาตมาพูดเนี่ยจะต้องเอาไปละไปลอกไปลอกเพื่อให้คนหูหวกฟังพิการทางหูฟังบางครั้งยะพยายามนิ่พยายามแล้วนะท่านนะก็เห็นใจผู้ที่ลอกว่าสัพทัศนียของเราเนี่ย เขาเลาอกยากแล้วก็คนที่เขาอ่านแล้วเขาก็ต้องดูกริยาของเราว่าพระรูปนี้จะพาเราไปทึงในในด้านอารมณ์มันเสียอย่างเดียวว่าเขาไม่ได้อารมณ์จากการพูดต้องหัดสัพทัศเนียงหัดให้เหมือนนักภาคหนังในอารมณ์แต่ละแต่ละอารมณ์อารมณ์อารมณ์นั้นวันนคดีมามีกี่รถละ่ะ ไปดูสัท่านแต่ล้วนแล้วแต่เกิดจากอัรสัมเนียงถ้าพูดได้พูดซะเลยส่วนสัพส์สำนนเอามาเขียนกันทีละไม่ว่าคุณจะเรียนภาษาใดชาติใดภาษาใดก็ตามสัพทาสำเนียงกับสัพส์สำนนจะต้องมาคู่กันเราอ่านไร่ไปงี้อ่านไร่พศขึ้นไปจากตัวเราจะต้งไปสู่อ,อักษรบภาษาโบราณถ้าเรื่อโบราณก่อนนะเบื่อเลยท่านเราดูสิว่า หัดอ่านสับํานวนที่ในระดับสูงๆถ้าอาตมาสอนวิช,วชาการทูตนะให้อ่านหนังสือนะเกี่ยวกับการทูตของต่างประเทศเรานองประเทศที่รบกันแล้วการเจริญสัมพทนธไมตรีให้อ่านให้นักวิชาการทูตอีกแบบหนึง่งพูดให้แตกแยกให้ได้ แบบวัสการพราหมณ์พูใ้ใแตกแยกไปดูไปดูไปไป,ไปสืบหาชาวบ้านสิท่านบ้านไหนนะ่ที่พูดแล้วคนมันแตกแยกพระวัดไหนนะที่ไปอยู่วัดแล้วพระมันแตกแยกศึกษาจากคนนั้นสับสํานวนกับศัพสําเน,นียงมันคนจะโอ้โหพูดจนแตกแยกจนสมพานเชื่อท่านสมภานเชื่อโยมเชื่อว่าองค์นี้ดีจองค์นั้นเลวเรวเรวเวพูดจนแตกกันทั้งวัดแตกละเอียด มันต้องมีข้อเปรียบเทียบกันเสียแต่ควรจะฝึกในข้อที่ดีไว้ด้วยคนนะถ้าสับทัศน์ตำแหนงสรรจำนวนดีนะท่านนะหวานเท่าไหร่นะ่ะเจ็บให้มันเจ็บเท่านั้นให้มันเจ็บเท่านั้นท่านดูเพลงมันจิกใช่ไหมราหว,า,ว,า,วานก็หวานเลยฮนะ อัตมาก็ถนัดแต่ลูกทุ่งฮนะดูเพลงลูกทุ่งเขาชมหมดสิฮนะเหมือนเพชรข้าล้นล้นอยู่บนร่วงอยู่บนกองขยะเหมือนดังแม่พระมาคลุกเขาเปื้อนโคลนตมโคลนตมถ้าเป็นดอกไม้ก็อยากจะได้เด็ดดมนี่เป็นแต่แม่สาวตาคมจึงได้แต่ชมและนึกบูชา สับสำนวนเปี่อท่านผู้หญิงได้ฟังมันก็สติแตกนะท่านรักแน่นแฟนและให้แค่แน่นอกล่ะเวลาไม่พอใจแล้ะใจนางเัิดังทางรถช่างคดหรือจะคะเนเจ็บปวดใจจังช้ำเศราใจจริงเจอผู้หญิงรนเรใจนางคล้ายทางรถเมีรักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิง่งใจจริงอยู่ไหนน,อน,น้อหนังใจพี่นี่เปรียบดังรถ มันด่าลเลียดด่าลแล้วดังด้วยอ่ะแต่ถ้าเราศึกษาภาษาศาสตร์ในเพลงเอาเฉพาะในเพลงไทยก็แล้วกันนั่นแหละคือภาษาที่ดีที่สุดเพลงไหนเป็นเพลงดังๆคือภาษาที่ดีที่สุดพูดให้มาละท่านดูโด,ดมโนโนแน่นได้พูดให้คนในชาติมาสมัคคีกันสิอยากจะหาสักคนสักคนกัพูดให้คนในชาติไทยมาสมัคคีกันสิท่าน ยังหาตัวไม่เจอเลยฮะอาตมายังมองไม่เห็นแลยนะมันหายหายไปหมดนะฮะคนที่จะพูดในคนสามัคคีกันเนี่ยมันมันหายไปท่านยาจะหาตัวนะใคร,ใคร,ใคร,ใครลองสมัครดูซิพูดในคนสมัคคีกันเนี่ยจะให้รางวัลท่านพระพุทธเจ้าท่านพูดในคนสมัคคีดีกันเออ ไม่ใช่คนแต่ความสมรูคีณนะไล่ตีไล่ฆ่ากันพูดไปดีจะพูดซะเลยเถอะจำโบราณท่านสอนว่าสิพราะพูดดุดโมโนนั่นได้ร้อยรักหักโมโหหาราบโรยแหร่ร้อยรักผู้เคนมันรักกันเป็นร้อยร้อย,อยหัวใจของคนมันได้คนโมโหพูดให้มันหักโมโหได้ไงเพราะเดี๋ยวหายโมโหแล้วเอาพูดให้คนหายโมโหนี่มัน เธอเป็นศิลปะชั้นสูงนะคนกำลังโมโหโมโหเนี่ยไอ้พูดให้คนโมโหเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ยากหรอท่านเหมือนเอาน้ำมันใส่ไฟอะแต่พูดอย่างไรให้คนมันหักโมโหพูดนั่นแหละคือยอดนักพูดหาลาบปากในท่านหาลาบลาบมาใส่ตัวก็ได้ลาบมาใส่องค์กรก็ได้พูดอย่างไร วิชานักขายวิชานักขายขอขอลูกเขายังให้ชูชกขอลูกเพชรดอนเพชรดอนยังให้อะพระอินทร์ปมาเป็นพราหมณ์แก่พราหมณ์แก่ขอพระนามสีไปเป็นเมียตัวเองเพชรดอนยังให้อะยังให้เขาพูดยังไงอะอตมา ก็จริงก็อยากจะเทศให้ท่านทลายฟังเหมือนกันแต่ว่าภาษามันยากพระมหาชาตินี่ก็ต้อง,ต,องต้องเทศให้คนที่พิการทางหูฟังบ้างแล้วก็อีกไม่นานจะมีเทศท่านพระ่าสมเด็จพระมหาธิรยานุนีท่านถวายเรืออาตมามาลำแล้วในเรือมีของเต็มไปหมดท่านอาตมาก็การจะเทศมหาชาติการกุมารแต่มันต้องพิมพ์หนังสือไปก่อนนะ่ะถ้าให ฝ่ายชนที่ไปถอดเองนะฮะโอ้โหท่านรับรองได้ไปนึงก็ไม่ทันละตั้งพิมพ์เสร็จแล้วก็เสียบจุ๊กลงไปแล้วตัวเสริมจะวิ่งแต่สํานวนมันสูงแต่ควรจะศึกษาทําไม่ศึกษาไม่ได้นิเกทําไมมันพูดกับแม่ยกหนาแม่ยกขายที่ขายทางได้พระยังพระขนาดมีบุญนําหน้านะยังสู้ลิเกไม่ได้เลย ดูลิเกตัวอย่างกันแล้วกันเครื่องแต่งกายไม่ไม,ไม่ไม่เป็นไายท่านลิเกมันก็คล้ายๆกันนหะแต่มันพูดอย่างไรมันร้องอย่างไรนะร้องอย่างไรพูดอย่างไรมันทําไมปฏิกันเทศมากกว่าพระเวเอรบอกโยมบอติกันเทศอยาให้อายลิเกนะก็ก็พระพูดูงลิเกไม่ได้เนี่ยอาจจะจริงของเขาแต่ปากนะฮะหาลาบเขา้า เข้าประเทศชาติมาสิท่านยามเนี้ยปรจชรจากันไปท่านหาลาภเข้าประเทศชาติเราให้ได้ไม่ได้มีเอ่อโปรดักส์ที่ดีๆสำหรับส่งไปขายเลยนะแารทุเรียนประตูปีนี้มีแต่ทุเรียนและประเทศไทยขนมน้อยหนาผู้รามงคลลำบุดลำไย,ยมาเฟิร์มมะไฟมากุูดมะนามาพาสุโอฟะฟักแฟนแตงโม มันมีตั้งเยอะแยะทําไมแตงโมลูกเราไม่ถึงร้อยแตงไทยถูกกับแตงโมอีกทําไมเมลอนของญี่ปุ่นลูกเราแปดร้อยห้าสิบมันต่างจากแตงไทยตัวไหนญี่ปุ่นทําทัอฟฟี่ทำขนมมากลิ่นเมลอนแล้วมีอย่างหน,นแคนตาร์รค่แค่แตงไทยทำไมแคนตาร์แพงกว่าแตงไทยเอา ออแตงโมเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ,รอะรนะวอเตอร์เมลอนใช่ไหมน้ำเราเยอะกวา่าเราต้องการกินน้ำมันกักน้ำที่สะอาดให้เรากินน้ำแตงโมดีกวา่าท่านผ่ามาแล้วกินมันชื่นใจแช่ยเย็นชื่นใจดีฝ่าไปกินกาแฟกับพวกอะ่ะเดี๋ยวก็โดนเราท่านเอาอะไรใส่ไปก็ไม่รู้ท่านออจริงๆนะอาตมาเนี่ยไ,ไม่เอาแนละ้วทินด้บกแผ่ไม่มบิณบาตมานานแล้ว ถ้าไม่อีมานี่มายังพันเตภัตตานี่นะไม่ออกชื่อไม่มีพยานนะอาตมาไม่ฉันขงโยมหรอกท่านคนหน้าเนื้อใจเสือนะั่นเหลือคบข้างนอกกรบข้าหวานไว้ข้างไนขมมะนาวเกลี้ยงยังไม่ล้นท่าคนกลมเร็วกว่าลมเหลี่ยมลบตลบตะแลงกินของขายต้องระวังนะท่านนะคนไม่ชอบมันก็ใส่ยาพิษร้ายคนชอบมันก็ใส่ยาพิษสวาานครมอาตมาในระวังสุด ไปตามบงตามบ้านไม่รู้จักไม่เอากินข้าวป่าดีกม่าข้าวป่าว่าจะไม่ปลอดภัยก็ได้ท่านเดี๋ยวนี้มันมีอะไรปลอดภัยแล้วฮะศัตรูมากอย่างหนึ่งนะะอยากกินของคนอื่นเออสมบัติมากอย่าง,างหนึ่งนะยานะไปดูไส้ดีเข้าลงลงลง,ลง,ลงแดมเศรษฐีทั้งหลายนะระวังเรื่องมันให้เป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวนี้คนเล่นกับพนันกันเยอะคนทําไม่เล่นกับพนันนะท่านนะไม่ทําขนาดนี้หรอกแล้วลการพนันมันคงหลายอย่างอะ มันกลัวตวมันตายมันจึงได้ฆ่าคนอื่นตายพระเจ้าท่านก็สอนเอาไว้อะแล้วเราก็ไม่ได้วิเคราะห์ทำไมต้องเอเอข้าพเจ้าเออข้าแต่พระสงฆ์พูดเลยข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยใครบ้างวะเวลาจะมาไปงานเนี่ยมีข้อกําหนดเลยฮะมีอยู่ในหนังสือประวัติพิธีกรรมปริวัติพธิรรพธีกรรมนะต้องดึงวินัยออกมาใช้ให้ได้ ฟังให้เจ้าภาพปรนนาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญวันนี้ข้าพเจ้าประกอบด้วยชื่อน,นั้นชื่อน,นี้นี่ข้าพเจ้าชื่อน,นี้นี่พญ,ญาข้าพเจ้าชื่อน,นี้นี่ลูกชื่อน,นี้ชื่อน,นี้ชื่อน,นี้พร้อมด้วยบริวารได้จัดการทําบุญบริษัทขอปรนรณาต่อพระคุณเจ้าว่าขัดข้องสิ่งใดให้บอกได้นะไม่เป็นอาบัต ก็จำชื่อมาสิท่านจำนาถ้าตายแล้วแกแล้วมืงอถ้าท้องเสียก็ลายนี้แหละเออทำไมตายนะฮะไปโดนยาพิษสายเข้าไปก็ลายนี้แหละเหละแล้วส่วนพระก็บอกจํานวนพระสงฆ์ว่าขอเจริญพรท่านคณะเจ้าภาพวันนี้พระสงฆ์ที่ได้รับอารัธนามามีจํานวนเท่านี้รูปประทานสงรูปแรกชื่อตําแหน่ง มีคนวิเศษอะไรบอกเข้าไปเลยเขาจะได้ศรัทธาที่สองสามสี่ห้าทำามานนั่นก่นอกนั้นก็เอาไว้แนะนําทีหลังวันนี้พิธีพร้อมแล้วท่านเจ้าภาพและพระสงฆ์ขอพิธีกรจนได้เริ่มประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไปผมไปไปไปพระชักเปมแอบบอกไม่เอาไม่ได้ท่านไม่รู้จักเขาไม่รู้จักเขาไปฉันของเขาฟรีไม่ได้ มีอย่างที่ไหนพระไม่รู้จักชื่อเฉ้าพแล้วกลับไปท่านจะส่งบุ์ให้เขาได้ยังไงเขาจะต้องมีดีกามาอ่านชื่อเฉ้าพให้ได้ก่อนจะได้ส่งบุ์ให้เขาแล้วถ้าเจาพาเขาจาดจงว่าจะทําบุญให้พ่อให้แม่เขาเจ็ดวันแล้วประจําปีท่านต้องจําชื่อคนตายให้ได้ด้วยนะเดี๋วยวก็กล่าวว่าญา่าโยมก็ไปปริวัติทํากันได้ไอ้หนังสือเนี่ยจมาพิมพ์ได้ พราะพิติกรรมเนี่ยแต่พระช่วยช่วยคนช่วยช่วยมันไม่อยากใช้กันบอกเสียเวลาแล้วก็ไม่สำเร็จประโยชน์เกิดอะไรขึ้นไม่ได้ออาคดีหามาดูฮะหาลาบรวยแห่พูดยังไงหาลาบให้มันได้เจรจาสิท่านบ้านเมืองไทยมันทำไมจะต้องขายได้แค่ทุเรียนทุเรียนประเทศอื่นมันปลูกไม่ได้ไงทุเรียนอินโดนีเซียปลูกไม่ได้เหรอ มาเลเซียปลูกไม่ได้เหรอมันก็ปลูกได้แต่ทุกวันนี้คนไทยขายอาบยามุกเลยท่านอาหารล่ะมันก็ขายยากท่านพกเขาจะลองกินาต่มาบอกอาหารเป็นอาหารเป็นสินค้าประเภทเดียวที่ไม่มีแอคเซมเปไม่มีตัวอย่างของการกินฟรีมันต้องมีแอคเซมเปให้กินฟรีให้ได้เหมือนน้ำหอมที่เขาฉีดนะ หมือนทำท็อปฟงท็อปฟรีสินค้าบางอย่างเขาบอกสินค้าแจกฟรีไปดูเขาบริสินค้าอะไรมันจะแจกฟรีแต่มีอันเดียวคืออาหารที่คนต่างประเทศกินฟรีไม่ได้นี่ฟรีเลยฮะกระปุกเล็กๆวางไว้คุณลองกินดูเขียนมีอินกรีเนด์อิกรเนด์ของมันมีส่วนผสมแล้วกินแล้วเกิดผลอะไรรสชาติเป็นยังไงกินกับอะไรอันนี้กินเปล่าๆได้อันนี้ต้อง with rice o n l ตองกินกับข้าวเท่านั้นมันออกเป็นนะรสเผ็ดจัดนะรสเผ็ดจัดไอ้อร่อยเดลิเชสมันอร่อยแต่มันอร่อยแบบไหนนะแบบจืดหรือแบบเวอรี่ฮอตหรือโซฮอตหรือก็แค่ไฟนารกอะ่ะเด็กกินเข้าไปมันร้องจากอะ่ะ แต่กินติดแล้วไม่เป็นไรท่านเจรจาขายนใช่ไหว่าจะเป็นครัวโลกเป็นฮับของโลกที่ผลิตอาหารให้เขามากินอาหารเราแล้วส่งพ่อครัวไปแล้วก็ตั้งกระบวนการผลิตอาหารปลอดสารพิษเมืองร้อนมแมลงมันเยอะอยู่แล้วท่านทำยังไงจะวิจัยยังไงเมืองร้อนมแมลงเยอะมันก็เราจำอะไรเยอะม,มันก็มีส่วนที่ดีคอรฟิลมันจะสูงกว่าต่างประเทศ เราไปดูคอรโรเฟนในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันจะสูงก็ต่างประเทศอันไหนมีคลอรโรเฟนสูงอันนั้นมีคุณค่าทางละวถ้าระบบเลือดสูงนะอาตมาเนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยได้ฉันผักสดที่เป็นผักเขียวนะฮะสมัยก่อนฟันดีๆเนี่ยก็ฉันในหมดท่านจะคุณดำไปนะขายคลอรโรเฟนบางทีอ่ะไปซื้ออะไรท่านไปซื้อคลอรโรเฟนท่านประคุณประหลัดสวัสดิ์นะดูไปซื้อคลอรโรเฟนขวดท่านเนี่ยปากเขไปขี่พันแล้วท่าน โอ้เคยขาวขึ้นมาหน่อยอ,อ้าวที่ไปซื้อตลาดตรอกหม้อน้ำอะไรนะบยานางแล้วก็น้ำใบโบบกก็ไปคลอโรอฟิลล์พอคนกินคลอโรอฟิลล์ไปสักสิบกว่าวันมากขาวแล้วทนะ่านเพราะออกซนในเส้เนสเลือดมันก็จะเกิดขึ้นไม่มีมันก็ไปได้แต่ทำไมเราประจรจาไม่ได้ล่ะเรื่องอาหารเนี่ยมันกิน กินแล้วถ่ายกินแล้วถ่ายแต่ทําไมอาหารต่างประเทศเรานิยมไปกินโอ้โหตะลุยกินกันฮะนั่นแหละอาัายมุขเถื่อนมันก็ตามมาอาบายมุขสีเทาสีดําก็ตามมาแล้วลอาัายมุขนั้นเมื่อผิกอดกฎหมายแล้วมันก็มีผลประโยชน์ตอบแทนใช้ป่าจราจามันก็ใช้วิธีการบ้างยามโอแต่นะฮะเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วไปนะฮะให้คนมาประกอบอาชีพได้ เรนนี้มันก็สื่อสารถึงกันได้สตออีสานก็มีสตอภาคใต้ก็มีทำไมคนจะกินสตอเป็นสตอดียังไงท่านเหม็นเอ้าในเหม็นมีดีปลาราดียังไงเจมอดียังไงยะไงยังไงยังไงยังไงให้มนุษย์ดียังไงไม่มีมนุษย์ในโลกคนไหนไม่กินของเหม็นท่านมนุษย์กินของเหม็นทางนั้นไม่เหม็นข้าวก็เหม็นเค็มไม่เหม็นเค็มก็เหม็นเน่าไม่เหม็นเน่าก็เหม็นเขียว มนุษย์ไปกินของเหม็นเท่านั้นอ่ะจราจายยังไงท่านแต่ถ้าเขารู้เขากินแล้วคนสุขภาพเขาจะดีขึ้นเขาจะกินนี่ปากฮะพูดใน,นมันดีท่านหาราบรวยแห่ให้รวมเป็นทั้งประเทศหรืออาจพูดเพื่อให้ปากเย้ฟันเยืรนอาจา์ก็สะท้อนใจพูดทีลายปากแตกทุกถีไอปากตัวเองแตกไม่พอปากเพื่อนแตกด้วย เดินไปนะท่านนะเ,เราไม่รู้ไม่ชีน้นะฮะไปเจอไอ้คนปากเสียเพื่อเราปากเสียกับใครก็ไม่รู้วัจรกรรมเสียเขาเพิ่งตามตัวเจอนะโดนทั้งคู่ตัวเราเจะจะต้องฝึกเพราะยังไงวัน,ว,นวันหนึ่งเนี่ยกินพูดดูดดื่มมันจะต้องเป็นไปอยู่ทุกคนอยู่แล้ว นักหัตยาศาสตร์สถิสีวาจาวาจาสะท้อนจิตใจของผู้พูดและถ้าถ้าพูดดีกุศรกรรมดีมันก็เกิดขึ้นถ้าพูดไมด่ดีอกงุศรกรรมมันก็ขึ้น,นโดยฉับพลันทันด่วนแม้แต่ชีวิตของเราอาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนามาบัดนี้สมสมัยได้เวลาขอสมุดยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี คุณผู้ชมคะหากสํารวจดูวาจาที่ตัวเองเปล่งออกมาหรือวาจาที่ใครเขาเปล่งมาสู่หูของเราจะเห็นได้ว่าวาจานั้นเป็นเครื่องสะท้อนจิตใจของผู้นั้นได้เป็นอย่างดีถ้ามีวาจาที่ดีวจีกรรมก็จะส่งผลดีในชับพานทันทีเช่นเดียวกันนะคะถ้าวาจาไม่ดีวจีกรรมนั้นจะส่งผลในทางที่ไม่ดีทันทีค่ะวันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมร์หมดลงแล้วค่ะดิฉันสลิดสระวพาเอกยมสินรวมทั้งทีมงาน,นทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ